เมษพฤษภกรกฎตุลและพิจิกนะคะ วันนี้พี่หมอจะมาอ่านดวงให้ฟัง เป็นดวงเกี่ยวกับความรักพรหมลิขิตล้วนๆเลยค่ะ แต่ดวงที่จะมาพูดถึงวันนี้นะคะ เป็นดวงของแม่หมอไอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนะ 5 ราศีนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ แม่หมอไอเนี่ยเขาได้บอกว่าคนโสดเนี่ยนะในช่วงหลังครึ่งปีหลังเนี่ยมีเกณฑ์มากค่ะที่จะก้าวเข้าสู่จังหวะชีวิตที่ดี จังหวะชีวิตที่ดีนี่คือเด่นมากในเรื่องของความรัก ดวงความรักเนี่ยค่อนข้างเปิดนะคะ จากที่บอบช้ำเสียใจอกหักรักคุดโดนเมิน แต่อย่ากังวลไปค่ะ เพราะกำลังจะเจอเนื้อคู่มีโอกาสได้เจอคนที่ดีนะคะทำให้หัวใจเต้นแรงใจฟูกันเลยทีเดียวศีลเสมอกันด้วย ความรักที่ศีลเสมอกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่ามันจะคบกันนานเนาะ และบางคนนะมีเกณฑ์มากที่จะคบกันยาวถึงขนาดสร้างครอบครัวสร้างชีวิตกันได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่พรหมลิขิตแต่ยังไงนะคะก็อย่าลืมนะเราต้อง manifest ตัวเองด้วยนะคะ มีการอธิษฐานขอพรเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเนี่ยจะประทานคู่มาให้ ก็จะเป็นการดึงดูดคนที่ดีเข้ามานะ5ราศีนี้คอมเมนต์ไว้ก่อนนะคะน้อมรับคำทำนายกดไลค์กดแชร์ไว้ เพราะว่ายังไม่จบค่ะ จากการที่แม่หมอได้พูดไว้เนาะแม่หมอไอว่าแบบคนโสดเนี่ยจะก้าวเข้าสู่จังหวะชีวิตที่ดี ความรักค่อนข้างดีนะคะ มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุข พี่หมอซินเซียก็เลยแอบเปิดไพ่ให้นิดนึงค่ะ เสริม ก่อนที่จะฟังว่าพี่หมอซินเซียเปิดแล้วเป็นยังไงนะ คอมเมนต์ไว้ก่อนน้อมรับคำทำนายไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าดวงความรักเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะ คนที่ได้คู่ที่ดีอะก็คือคบนานชีวิตแฮปปี้ มาเรามาฟังที่พี่หมอเปิดไพ่จริงๆอะตอนที่เปิดไพ่อะเปิดได้ The Lover ก็เลยรู้สึกว่าตัวเลขลัคกี้นำโชคนะคะสำหรับ5ราศีในช่วงนี้นะก็คือเลข6นะคะ6กับ8แล้วก็2อันนี้จะเป็นตัวเลขนำโชคของเรานะหรือใครที่มีวันเกิดอยู่ในเลขที่เกี่ยวข้องแบบนี้เนาะ6 8แล้วก็2เนี่ยแสดงว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีโชคเล็กน้อยเข้ามานะคะ แต่อย่างที่บอกมันเด่นในเรื่องของความรักเนาะแปลว่าความรักยังไงก็มาแน่นอนแต่โชคเล็กน้อยก็อาจจะตามมาเป็นของแถมเป็นผลพลอยได้ไปอีก และอีกอย่างหนึ่งใครที่เทิร์นเข้าสู่สายมูนะคะช่วงนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ค่ะถ้าไปขอพรเรื่องความรักก็จะมีเกณฑ์สมหวังเช่นกันก็เรียกได้ว่าดวงเราจะไม่โสดแล้วเนาะแต่ถ้ามีใครบอกว่าหนูอยู่ใน5ราศีนี้ค่ะแต่ว่าแบบ หนูก็ยังไม่ได้โสดเลยพี่หมอหนูต้องเลิกกับแฟนหรือเปล่าคะไม่ต้องนะคะถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นมีการขยับเดินหน้าหรือมีการพัฒนาขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งนะคะอย่าเลิกกับแฟนนะความสัมพันธ์มันจะหวานเหมือนเดิมแค่คนโสดจะเจอคู่รักจะเจอเนื้อคู่เท่านั้นเองนะคะอย่าลืมนะคะน้อมรับคำทำนายกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะทุกคน